สวัสดีครับ ประกอบนะฮะ Cosmo Sonic นะ หนึ่งเก้าสี่ห้าสี่นะครับ ก็ตัวนี้ก็เดี๋ยวจะมาทำคอนเทนต์แต่ง บี แม็ก นะฮะ ของ Cosmo Sonic นะครับ โอเค ข้างในเรามีอะไรบ้างนะฮะ สิ่งที่เราจะได้ก็คือจะเป็นยางนิ่มนะครับ แล้วก็ชุดเฟือง เอฟ เอ็ม เอ ก้ามปูสีดำ บอดี้ของ Cosmo Sonic นะฮะ แล้วก็ตัว โครงสีดำล้วนนะครับ แล้วก็ตัวพาร์ท เอฟ เอ็ม เอ นะฮะ แล้วก็ล้อสีเหลืองนะฮะ รวมถึงตัวสติกเกอร์ หนามากพอตัว เกตแมกนัม แล้วก็ คู่มือการประกอบ โอเค เนื้อหาในคอนเทนต์วันนี้เราจะเป็นเน้นประกอบนะฮะ ส่วนทำสีบอดี้พร้อมแปะสติกเกอร์เราจะไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ โอเคครับ ก็เริ่มทำกันเลยนะฮะ อันนี้ก็ใส่สะพานไฟก่อนก็ได้นะ อืม มอเตอร์ อืม อันนี้ อันนี้พอดีว่าตัว เขาเรียกว่าอะไร ตัว เพลาขับมันค่อนข้างจะล็อกนะฮะ ให้ใส่เพลาขับไปก่อน และที่เหลือมันใส่ตามทีหลังได้นะ นี้ แล้วก็ ล็อก ให้เรียบร้อยแบบนี้ นะ แล้วก็ตามด้วย เคาน์เตอร์เกียร์ อ่า ไวไหม สองนาที แต่ช้าตอนไหน ช้าตอนใส่โล ใส่โลนี่ช้าสุดละ อันนี้ อ่า แกนนี้ค่อนข้างเบี้ยวนิดนึงนะ เพราะว่าใส่ตัว ที่เสร็จแล้ว มันเข้าไม่สุด ไม่ลงดังตุบอ่ะ โอเค ต่อมา สเกิร์ต ไปหาไขควงที่ปลายหัวเป็นแม่เหล็กนะฮะ แล้วชีวิตจะดีขึ้น ชีวิตจะง่ายขึ้น ไม่ต้องมานั่งเล็ง ไม่ต้องมากลัว หัวน็อตมันหลุดอ่ะ ก็คือ ปาดได้เลยเงี้ย โอเค โรลเลอร์ เดี๋ยวใส่ อันนี้ก่อนก็ได้ ไอ้อะไรนะ ล้อ ล้อ โอเค ต่อมา ต่อมา อ่ะ ใส่ roller ที่ ตะไคร่ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ สเกิร์ตหลัง หรือว่าที่เราจะเรียกว่าก้ามปูนะฮะ โอเค บอกแล้ว หัวสกรูแม่เหล็ก แรงๆ ต้องย้ำว่าแรงๆ จริงๆ หัวสกรูมันมีแม่เหล็กทุกอันแหละ แต่ว่า ต้องเอาแบบหัวแม่เหล็กแรงๆดูดแรงๆ อันเนี้ยจะมีประโยชน์มาก มันจะตั้งตัวน็อตได้ให้มันแบบว่า ไม่แบบเขาเรียกว่าอะไร ไม่ ไม่หลุดง่าย อืม ประมาณนี้ โอเคครับ ใกล้ละ อ่า โอเคเรียบร้อยครับ ต่อมานะฮะ สติกเกอร์ install เรารู้กันนะ เดี๋ยวเราทำแยกไว้อีกคลิปหนึ่งนะฮะ ไป เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ตัว Body Cosmo Sonic ก็ไม่ต้องแปะ ไม่ต้องทำสีนะ แปะสติกเกอร์อย่างเดียว แค่แค่แปะสติกเกอร์อย่างเดียวก็ปวดหัวแล้ว เคยดูคลิปการแปะสติกเกอร์แบบเต็มๆ ใช้แบบแตะล้วนๆเลยนะ ชมเพลินๆนะ ดูได้ที่ท้ายคลิปแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะ โอเคประกบเข้ากันเลย เรียบร้อยครับ คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะฮะ ชอบถูกใจกดติดตามนะฮะ สนับสนุนการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ อยากได้ Cosmo Sonic สามารถซื้อได้ที่ร้านไวรัส mini โฟร์ วิล นะฮะ หรือว่าจะลิงก์หน้าผลิตภัณฑ์ไซล่างก็ได้นะฮะ เจอใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ